สวัสดีครับน้องๆนักเรียนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ episode ที่ สี่ นะครับ การทำโจทย์ BMAT ประเภทต่างๆนะครับ วันนี้อาจารย์จะขอแนะนำโจทย์ BMAT นะครับ อาจารย์ขอตั้งชื่อว่า Visual Thinking นะครับ Visual Thinking ก็คือการคิดโดยใช้รูปภาพนะครับมาประกอบในการคิด โจทย์ลักษณะนี้นะครับคณิตศาสตร์มันจะง่ายมากๆ แต่เราจะต้องเอารูปภาพเนี่ยถ้าเราคิดในหัวเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ก็จะแนะนำนะครับหนึ่งก็คือให้วาดรูประหว่างคิดไปด้วยนะครับ หรือ สอง คือให้ตีตารางวาดกราฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการทำโจทย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้ Visual Thinking กันเลยนะครับ อ่านะครับ ข้อนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ นะครับเขาบอกว่าคะแนนของการแข่งขันชนิดหนึ่งนะครับ ตอนท้ายสุดเนี่ยนะครับ มันปรากฏอยู่ในตารางเนาะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามี ห้า ทีมที่แข่งกันนะครับ ซึ่งทุกทีมเนี่ยแข่งแบบพบกันหมดนะครับ พบกันหมด หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ มันไม่เหมือนแบบฟุตบอลอังกฤษหรือฟุตบอลยุโรปอะไรที่ว่ามันแข่งพบกันหมดเหย้าเยือนคือ สอง ครั้งนะครับ อันนี้พบกันหมดแค่ครั้งเดียวนะครับ คราวนี้ระบบ point system เนี่ยมันจะเหมือนกันกับมาตรฐานของโลกก็คือถ้าชนะได้ สาม แต้มนะครับ ถ้าเสมอได้ หนึ่ง แต้ม แล้วก็ถ้าแพ้ก็คือไม่ได้แต้มนั่นเองนะครับ มันก็จะออกมาตรงนี้เนาะสาม for the wins นะครับ แล้วก็ one for the draw นะครับ แล้วก็ ศูนย์ for the loss คราวนี้เขาก็บอกว่าคะแนนมันดันหายไป อ่า คะแนนในรูปเนี่ยนะครับของ Eastern Team เนี่ยมันหายไปนะครับ เขาถามว่า Eastern Team ควรจะมีคะแนนเป็นเท่าไหร่ โดยอาศัยข้อมูลจากทีมอื่นๆเนี่ยแหละที่เอามาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเขียนตรงนี้ก่อนนิดนึงนะ เวลาแข่งนะครับ เนี่ย Central จะเจอ Eastern เนาะนะครับ จะเจอ Northern จะเจอ Southern นะครับ แล้วก็จะเจอ Western เนาะ และจริงๆ คือ Eastern มันก็จะเจอ Northern อีก อย่างเงี้ย มันก็จะเจอกันไปเรื่อยๆ นะครับ เจอไปเรื่อยๆ นี่คือการยกตัวอย่างให้ดูว่า หนึ่ง ทีมเนี่ยนะครับ มันสี่มันเล่น สี่ เกมนะครับ each team นะครับ อาจารย์ขอเขียนไว้ก่อน เราจะได้นะครับ นะครับ play four games นะครับ อ่า ตรงเนี้ยสำคัญเลย ไอ้ตัวเลข สี่ เกมเนี่ย มันจะมาช่วยทำให้เราคำนวณนะครับ คะแนนของทีมต่างๆได้ อ่า อาจารย์ขอเริ่มใช้กระบวนการของ Visual Thinking ก็คือการวาดนะครับ วาดตารางเนาะ อาจารย์ขยับตารางตรงนี้หนึ่งอ่ะนะครับ อาจารย์วาดตารางนี่คือตารางอะไร ตารางคะแนนไงนะครับ อาจารย์ก็ขอวาดก่อนปึ๊บมาอย่างนี้เนาะนะครับ ทีมที่สอง ทีมที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ทีมที่สาม ทีมที่สี่ แล้วก็อ่ะมันมีแค่สามอันอาจารย์ดูผิดนะครับ เนาะ อันนี้ทีมที่หนึ่ง สอง สาม เนี่ยวาดไม่พอแล้วนะครับ เริ่มเละเริ่มเละนะครับ สี่ นะครับ อ่ะอาจารย์ขอเขียนตรงนี้คือ Central ขอใช้ตัวย่อว่าตัว C นะครับ อันที่สองคือ Eastern นะครับ อันที่สามคือ Northern อันที่สี่คือ Southern แล้วก็อันที่ห้าคือ Western นะครับ อันนี้คือตารางคะแนนของของทั้ง ห้า ทีมนะครับ คราวนี้ตรงเนี้ยที่สำคัญคือเราอยากรู้ก่อนว่าเขาชนะเสมอแล้วก็แพ้เนี่ยอย่างละกี่เกม เพราะว่ามันจะมีส่วนสำคัญในการคิดคะแนนนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็เลยเขียนว่า win นะครับ ตรงนี้คือ draw แล้วก็ตรงนี้คือ loss นะครับ อันนี้คือจำนวนครั้งที่ชนะเสมอแพ้นะนะครับ แล้วก็มีแต้มแต้มอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาพิจารณาคะแนนกันทีละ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 ทีมเนาะอ่ะเริ่มจาก Central ก่อนนะครับ Central คือตรงนี้เนาะ Central เนี่ยได้สองแต้มสองแต้มแสดงว่าหนึ่งมันไม่ชนะเลยใช่ไหมถ้าชนะมันต้องได้สามไปแล้วอ่าเห็นไหม Central ก็คือไม่ชนะเลยเพราะมันเหลือแค่สองแต้ม ถัดมาการที่จะได้สองแต้มเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องได้มาอย่างละหนึ่งมันไม่มีอันไหนได้สองแต้มนี่ใช่ไหมครับ condition ข้างบนนะครับเขาบอกว่ามันจะได้สามหรือหนึ่งหรือศูนย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้สองแต้มเนี่ยมันจะต้องเสมอสองครั้งเออใช่ไหมครั้งละหนึ่งแต้มเสมอสองครั้งแล้วมันก็จะที่เหลือก็จะไปลงที่แพ้เพราะมันไม่มีอย่างอื่นแล้วมันชนะไปแล้วมันเสมอไปแล้วก็ต้องเหลือแพ้แพ้ก็จะเหลือสองอ้าวอาจารย์เอาสองมาจากไหนอ่ะก็สองก็มาจากจำนวนเกมที่เหลือไงมันเล่นสี่เกมใช่ไหมครับเสมอไปสองก็ต้องแพ้สองก็จบนั้นอันนี้ก็จะได้สองแต้มนะครับขอเขียนเป็นสีแดงแล้วกันสองแต้มตัวใหญ่ๆจบละทีมที่หนึ่งทีม Eastern เรายังไม่รู้เพราะว่าเขาโจทย์ให้หาเรารอข้ามไปก่อนนะครับข้ามมาทีมถัดมาทีมถัดมาก็คือ Northern นะครับ Northern เนี่ยมีแปดคะแนนอ่านะครับเรานึกตามแปดคะแนนเนี่ยนะครับมันก็คือต้องชนะใช่ไหมสมมุติถ้ามันชนะหนึ่งนะครับนี่สมมุติก่อนสมมติมันชนะแค่เกมเดียวมันก็จะได้ไปสามคะแนนใช่ไหมครับมันก็จะเหลือตั้งห้าคะแนนเนาะนี่นึกตามเนาะแปดคะแนนเนี่ยชนะหนึ่งได้ไปสามก็ต้องเหลือห้าแต่ห้าคะแนนมันไปลงตรงอื่นไม่ได้อะจะไปเสมอห้าครั้งหรอห้าคะแนนมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ารวมแล้วเกมมันกลายเป็นหกเกมมันเกินใช่ไหมครับมันเกินความเป็นไปได้ของการแข่งเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หนึ่งชนะสามเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าชนะสามมันต้องมีเก้าคะแนนมันก็เกินไปอีกเกินจากแปดคะแนนไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องคือมันต้องชนะสองชนะสองเนาะก็มีหกคะแนนก็ต้องเสมออีกสองเพื่อให้มันมีแปดคะแนนพอดีโอ้ทีมนี้เก่งนะเนี่ยสรุปแล้วคือทีมนี้ไม่แพ้เลยเพราะว่ามันต้องรวมกันได้สี่เกมไงสองบวกสองบวกศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเกมทั้งหมดนะครับมีแต้มทั้งหมดแปดแต้มคราวนี้ถัดมาที่ Southern Team นะครับ Southern Team มีห้าคะแนนนะครับห้าคะแนนก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ หนึ่งถึงสองแบบนะครับอ่ะอาจารย์ลองดูก่อนนะถ้าเกิดเขาชนะแค่หนึ่งเกม มันชนะสองไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าชนะสองมันต้องมีหกแต้มนะครับถ้าชนะหนึ่งเนี่ยได้มาสามแต้ม ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะต้องเสมออีก สองเพื่อจะได้ห้าแต้ม แต่ถ้าเขาไม่ชนะเลยได้ไหมก็ไม่ได้เพราะถ้าไม่ชนะเลย เขาก็จะเสมอห้าเกมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันต้องชนะหนึ่งแพ้อ่ะเสมอสองแล้วเขาก็จะต้องแพ้หนึ่งเกมเพราะว่ารวมกันต้องได้สี่เกมเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะได้ห้าแต้ม นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย Western Team นี่ง่ายมีอยู่แต้มเดียวมีทางเดียวคือเสมอหนึ่งเกม ไม่ชนะแล้วก็ที่เหลือคือแพ้นะครับก็จะได้หนึ่งแต้ม อ่าคราวนี้ข้อมูลเราพร้อมแล้วนะครับที่จะพิจารณา Eastern Team นะครับ คีย์สำคัญนะครับคีย์สำคัญของตรงนี้เลยเนาะ เราดูก่อน Eastern Team เนี่ยนะครับ มันต้องแข่งสี่เกมเหมือนเพื่อนนั่นแหละนะครับแต่เราใช้ข้อมูลจากตัวอื่นเนี่ยมาประกอบการคิดของ Eastern Team เช่นนะครับอาจารย์ขอให้เราดูตรงนี้เลยนี่ ดูตรงจำนวนที่แพ้ ของทุกทีมนะ ทุกทีมเนี่ยมันแพ้รวมกันทั้งหมดหกเกมนะครับอาจารย์ขอเขียนข้างล่างตรงนี้เนาะนะครับ แพ้รวมกันทั้งหมดเนี่ยหกเกม หมายความว่าถ้ามีผู้แพ้หกครั้งมันก็ต้องมีผู้ชนะหกครั้งเหมือนกัน เออนะครับมีผู้แพ้หกก็ต้องมีผู้ชนะหก นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มาดูผู้ชนะผู้ชนะตอนนี้มีแค่ สามเกม อ่าหมายความว่าไง หมายความว่า Eastern Team ก็ต้องชนะทั้งหมดสามเกมใช่ไหมขอใช้สีดำเขียนให้มันแตกต่าง นะครับ ชนะสามเกมมีคนค้านเอ้ยอาจารย์มันไม่ใช่สิ มันเป็นไปได้ว่าตรงนี้มันแพ้เพิ่ม เออถ้าตรงนี้แพ้เพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้ก็ต้องบวกอีกหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมครับแต่คราวนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเรารวมเกมดูสิถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีสี่เกมแล้วตรงนี้อีกหนึ่งเกมกลายเป็นห้าเกมมันเกินไงมันเล่นได้แค่สี่เกมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูก นะครับ สรุปก็คืออย่างเงี้ยถูกเพราะว่าเขาไม่แพ้เลยเพราะฉะนั้นรวมกันแพ้ก็จะเป็นหกเกมชนะนะครับรวมกันจากสามเนาะก็ต้องบวกเข้าไปอีกสาม นะครับ ก็จะกลายเป็นหกเกมเท่ากัน คราวนี้ก็จบแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องเสมอหนึ่งเกม เพราะว่าชนะสาม เราก็ต้องการแข่งให้ครบสี่เกมก็ต้องเสมออีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต้มรวมเนาะสามคูณสาม ได้เก้าแล้วก็บวกด้วยหนึ่งก็จะได้สิบคะแนนพอดี เพราะฉะนั้น Eastern Team เนี่ยก็จะมีสิบคะแนนตรงกับตรงตำแหน่งที่มันหายไปก็ตอบข้อสี่นะครับ อันนี้คือสิบคะแนน อ่าเป็นไงโจทย์ลักษณะนะครับ Visual Thinking นะครับไม่ยากใช่ไหมครับคณิตศาสตร์เบสิกสุดๆแล้วนะครับง่ายกว่าคณิตศาสตร์ตอนที่หนึ่งที่อาจารย์สอนอีกนะครับแต่ว่า จะติดตรงที่ว่าเราจะต้องมองมุมมองเป็นรูปภาพเป็นตารางหรือเป็นกราฟให้ออกสร้าง อุปกรณ์เข้ามาช่วยเราในการคำนวณข้อนั้นๆนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวพบกับ episode ห้านะครับกับตัวอย่างโจทย์ลักษณะต่อไปครับขอบคุณครับ